ข้างนอกไม่ใช่ของ
ไม่ใช่ของโรงแรมครับกระติกเนี้ยเป็นกระติกที่ทางกลุ่มผู้เสียชีวิตเนี่ย เอามาเอง
สารตัวนี้สามารถทำให้เสียชีวิตโดยฉับพลันเลยไหมคะ
ก็คิดว่ากระจ่างแล้วล่ะนะครับว่าสารนี้เดี๋ยวผมแจ้งกับทางฝ่ายสืบสวนสอบสวน
ปริมาณสารที่พบเยอะไหมคะ
ก็ตอนนี้เป็นเบื้องต้นนะครับส่วนถ้าจะรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวทยอยหลังเที่ยงจะเริ่มทยอยมาตอนนี้ผมได้แจ้งกับทาง ทีมตรวจพิสูจน์ว่าถ้าทราบข้อมูลต้นแจ้งมาก่อน นะครับเพราะว่าคดีนี้เป็นที่สนใจพี่น้องประชาชนแล้วก็ทาง ท่านนายกรัฐมนตรีเองนะครับท่านก็ได้มากำกับดูแลเรื่องนี้เมื่อวานนะครับ
ลักษณะของสารที่ตรวจพบเนี่ยสอดคล้องกับลักษณะ
เดี๋ยว
ของการเสียชีวิตของ
อย่างนี้นะครับว่าเดี๋ยวสารเนี่ย ผมขอแจ้งกับทางพนักงานสอบสวนก่อนละกันนะครับนะครับว่าเป็นอะไรและเดี๋ยวในที่แถลงข่าวตอน สิบโมงครึ่งเนี่ยผมจะแจ้งทีเดียว แต่ก็เบื้องต้นแจ้งทุกท่านว่าผลการตรวจเบื้องต้นหนึ่งอย่างเนี่ยวัตถุพยานหนึ่งอย่างคือของเหลว ที่อยู่ในกระติกเก็บความร้อนความเย็น ซึ่งถ้าดูด้วยตาเนี่ยก็เหมือนเป็นกาแฟดำนะครับ พบ สารพิษชนิดหนึ่งเอางั้นแล้วกัน
สารพิษชนิดนี้ทำให้ทั้ง
เดี๋ยวแถลงทีเดียวตอนสิบโมงครึ่งที่ได้เนาะเออเดี๋ยว ไม่งั้นเดี๋ยวกลับกันหมด
ตายตายตาย
ไม่ได้เปิดไมค์นะ
แนวทางเกี่ยวกับเรื่องการ
เหมือนสองคนนี้เคยไปกู้ยืมเงินในกลุ่มที่เสียชีวิตด้วยกัน
ไม่ให้ให้ให้ยืม
ให้ยืม
แล้วก็คนที่กู้ก็อยู่ใน ในที่เกิดเหตุที่เสียชีวิต
คุณน้องหกคนนี้มีความ
ก็ เดี๋ยวขอสรุปก่อนแต่ว่าแนวโน้มเป็นแบบนั้นครับ
เมื่อคืนสอบสอบไปกี่ปากแล้ว
มองไม่ถึงก็หลายปาก
เป็นประโยชน์
เป็นประโยชน์มาก
แสดงว่าหนึ่งในคนก่อเหตุนี่ก็คือคนที่เสียชีวิต
ก็แนวทางการสืบสวนเป็นแบบ นะครับเพราะว่า เราดูอย่างละเอียดแล้วไม่มีคนนอกเข้า ในที่เกิดเหตุ ครับโอเคนะครับ ยัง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 ไม่ยืนยันครับเพราะว่าขอให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดจริงเพราะว่าคดีนี้มันต้องรอบคอบเนื่องจากว่า เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ค่ะ
แล้ว เอฟ บี ไอ ว่าไงบ้างคะ
ก็เขามาดูเนื่องจากว่ามีพลเมืองสัญชาติเขานะครับแต่ว่าเขาเขาไม่ไม่เข้ามาเกี่ยวข้องเนื่องจากว่าก็ดูเป็นหน้าที่ของของรัฐบาลและก็ตำรวจ
เห็นว่า booking มาเสร็จแล้วอีกหนึ่งคนนะคะ
ยังไม่ได้เข้า booking มาแต่ไม่ได้เข้า
ญาติผู้เสียชีวิตได้รับแจ้งไหม ญาติผู้เสียชีวิตได้รับแจ้งไหม
มามามาให้ข้อมูลเมื่อคืนแล้วไงวันนี้พี่ถึงกล้าพูดยืนยันในเรื่องการกู้ยืมเพราะว่าผู้ที่ให้ข้อมูลเป็นบุตรของผู้ตาย
ไปหลักหลายล้าน
หลายล้านครับ โอเคนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โทรอะไรมีข้อมูลไหมคะ
ยังไม่มีระวังนะระวังนะ
แต่แค่การกู้ยืมเงินไปนำ
ยังยังไม่
ก่อเหตุล้างหนี้แบบนี้เลย
ก็ขอตำรวจตรวจสอบเพราะว่าวันนี้ตำรวจไม่ได้พูดเอง คนที่ให้ข้อมูลคือลูกของผู้ตาย ครับครับ
ปมปมประเด็นนี่คือมองมองมองเป็นประเด็นไหน
คือคือมันแค่บางส่วนจิ๊กซอว์มันยังไม่ครบ ต้องขอตำรวจตรวจสอบให้มันครบถ้วนก่อน เดี๋ยวประชุมเสร็จน่าจะได้ข้อมูลที่ชัดเจน ครับ นี่ก็เดินตามเรา
ประตูเลยครับพอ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 
แล้วหลังจากนั้นก็ขึ้นไปที่ชั้นสองของสนลุมพินีค่ะเพื่อที่จะอีกหนึ่งที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำพยานหลักฐานทั้งหมดที่อยู่ภายในห้องที่เกิดเหตุภายในโรงแรมนี่แหละค่ะนำมารวมกันไว้ที่นี่และอีก ไม่ได้ตั้งใจ ว่า
ท่านพี่